ค่ะถ่ายทอดสดนะคะ วันนี้มาเองนะคะ แม่มาเอง <laughs> อันนี้ติดตั้ง P-SAVE นะคะ อันนี้เป็นรถ ALTIS หนึ่งจุดหก นะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก เร่งสายนะคะ อ่า ตัวนี้ตัวเร่งสายนะคะ อ่า เราจะมาติดตัว P-SAVE ให้ชมนะคะ P-SAVE นะคะ ใครอยากหายอืดหายตื้อนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ เครื่องนิ่งหายสั่นนะคะ อย่างกับรถปัจจุบันเนี่ยจะเป็นรถที่ว่ารถระบบไฟฟ้านะคะ จะรอรอบนะคะ ถ้าเราอยากจะให้รถของเราเนี่ยแค่ติดสวมเสริมและไม่ต้องดัดแปลงไม่ให้เสียรถนะคะ ติดได้เลยนะคะ รถเก๋งอย่างเงี้ยนะคะ ใส่แค่สองตัวค่ะ ใส่แค่สองตัวค่ะ ตัวละหกร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ ตรงรถตรงรุ่นค่ะ คุณลูกค้าแจ้งเข้าไปทาง inbox ข้อความเพจได้เลยนะคะ แจ้งรถรุ่นเข้าไปนะคะ แอดมินเขาจะตอบมาว่ารถรุ่นนี้ใส่กี่ตัวใส่ยังไงนะคะ นี่สองตัวนะคะพันสองค่ะ ไม่มีหมดอายุด้วยไม่มีเสื่อมสภาพแค่ติดสวมเสริมเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เป็น ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก เร่งสายนะคะ เห็นสายนะคะ เร่งสาย อ่าดูมาชมกันนะคะ ว่าใส่ยังไงนะคะ อ่าเรามาดูลิ้นเร่งกันก่อนนะคะคุณลูกค้า ถอดท่อยางเส้นนี้ออกค่ะนะคะ ถอดท่อยางเส้นนี้ออกนะคะ หัวท้ายออกจากกองนี่นะคะ หัวท้ายออกจากกองนี่นะคะ ถอดออกนะคะ อ่าคลายแคลมออกนะคะ คุณลูกค้า เราจะเจอท่อไอดีนะคะ เราจะเจอท่อไอดีนะคะ นี่ท่อไอดีนะคะ คุณลูกค้า เห็นแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ใส่อุปกรณ์เข้าไปแล้วค่ะ จะมีตอกอยู่ค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ นี่ มีรหัสตอกว่า วี โอ เอส นะคะ อ่า เอาด้านปลายแหลมบีบใส่เข้าไปนะคะ แป๊บนะคะ ทำงานคนเดียว นี่อุปกรณ์นะคะ ไหนเอ่ย กล้อง กล้องอยู่ไหน <laughs> อ่าโอเค เห็นแล้ว นี่นะคะ อุปกรณ์แบบนี้นะคะ สปริงตัวได้ค่ะ เพราะว่าเรามีช่องว่างช่องโหว่อยู่เห็นไหมคะ สปริงตัวได้ มีรหัสตอกนะคะ อ่า ซื้อไปใส่เองได้เลย รุ่นนี้มีคลิปอยู่ค่ะ นะคะ อ่า เรามาดูใส่กัน ก่อนใส่นะคะ เราอ้าตัวอุปกรณ์แล้วใส่เข้าไปค่ะ นี่ เห็นนะ เห็นนะคะ ก่อนใส่นะคะ เราอ้าตัวอุปกรณ์แล้วใส่เข้าไป มีปุ่มใส่เองนะ เห็นนะคะ เขาจะมีขอบล็อกของเขาอยู่ อ่า ตัวหนึ่งนี่ท่อยางกอง
ติดขอบเนี้ย
เดี๋ยวดูกล้องก่อน นี่นะคะกำลังใส่นะคะ อันนี้เป็นรหัสตัว ตัวอะไรคะ แซด ที ป่ะ
J Z
เจ แซด ค่ะ จะมีรหัสตอกอยู่นะคะ เจ แซด เอาปลายแหลมเข้าท่อค่ะ
อืม
อ่ะ เนี่ยพ่อกำลังใส่ให้
J Z
ค่ะ มีรหัสตอกอยู่นะคะ รหัสเจแซด
อันนี้ใส่เข้าไป เราไปหมุนนิดนึง
ติดมือข้างเอามือข้างเดียวใส่ไม่ถนัด
เนี่ย หมุนนิดนึง
อ่า อุปกรณ์นะคะ
เออบังคับแน่น
ท่อยางมันมีหยักของมันอยู่ค่ะ แล้วข้างในมันจะเป็นบ่านะคะ อุปกรณ์เราใส่เข้าไปมันจะติดบ่าพอดี มันมีขอบ อุปกรณ์เรามีขอบค่ะ ใส่เข้าไปจะพอดีนะคะ พ่อใส่ตรงนี้ให้แน่นหน่อย เดี๋ยวเราต่อ เนี่ย ดันเข้าไปให้แน่นนะคะ มีรหัสตอกหมดค่ะคุณลูกค้าสนใจซื้อไปใส่เองได้เลยนะคะ ซื้อไปใส่เองได้เลยเห็นไหมคะ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาจะล็อกพอดีนะคะ แล้วก็เอาท่อยางสวนกลับ นะคะท่อยางสวนกลับ นะคะสวนกลับทางเดิมนะคะ P-SAVE จ้ะใส่แค่นี้เองนะคะ อยากหายอืดหายตื้อนะคะ อยากหายอืดหายตื้อตีนต้นมาปลายไหลดีใส่ได้เลยตัวหกร้อยบาท ใส่แค่นี้ค่ะรัด